ค่ะอันนี้เราทำการย่างหมูนะคะ เดี๋ยวเราจะทำขาหมูค่ะ จะมาตำสามเกลอกันนะคะ ก็จะมีรากผักชี กระเทียม พริกไทย แล้วเราก็ตำเลยนะคะ ค่ะ เราก็ตำได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ค่ะ เราตั้งกระทะ ใส่สามเกลอลงไป ผัดด้วยไฟอ่อนๆนะคะ ค่ะ พอให้สามเกลอเรามีกลิ่นหอมนะคะ เราก็จะใส่ น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ พอให้แค่น้ำตาลปี๊บมีสีเข้มแค่นี้นะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปค่ะ ค่ะ เราก็ตั้งน้ำนะคะ แล้วก็ใส่ ที่เราเคี่ยวไว้ที่ลงไป ค่ะ แล้วเราก็ใส่ ขาหมูลงไป ค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ซอสถั่วเหลืองค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ปิดฝาเคี่ยวไว้นะคะ แล้วก็ห่อ เดี๋ยวจะไปใส่ในหม้อต้มนะคะ ค่ะ เราก็ใส่เครื่องเทศลงไป นะคะ ไม้ลงไป ค่ะ เราต้มเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดหม้อดูนะคะว่าได้หรือยัง เนี่ยค่ะ ได้แล้ว นะคะ นี่ค่ะ เปื่อยได้ที่แล้ว เห็นไหมคะ อันนี้เราใช้ เวลาในการตุ๋นนะคะ สามชั่วโมง ได้ประมาณนี้แล้ว เราไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ อันนี้ จากที่เราเคี่ยวน้ำตาลค่ะ น้ำตาลไปผัดจะได้สีประมาณนี้ นะคะ เราไม่ได้ใช้ซีอิ๊วดำเลย เสร็จแล้วค่ะ หมู ใส่ชามนะคะ ค่ะ เราก็จะได้ขาหมูนะคะ เนี่ยค่ะ